กล่าวธรรมวินัย ในเบื้องต้นตอนนี้มีพระภิกษุสามเณรนะพิจารณาอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอเชิญญาติโยมทุกท่าน นะร่วมรับประทานอาหาร พร้อมๆกัน นะครับมีพระเณร นะรูปใดยังประสงค์ตักอาหารเพิ่มเติมไหมครับ นิมนต์ถ้าต้องการก็นิมนต์เลยครับ เดี๋ยวเราจะสลักอาหาร นะ เอาพระเณรที่ต้องการนิมนต์เพิ่มเติมเลยครับ นะ ถ้าไม่สะดวกบอกญาติโยมให้ตักพิจารณาเพิ่มให้ครับ มีพระเณร มาร่วมช่วย กันเตรียมสถานที่ก็ประมาณ เกือบ100 รูปแล้วนะ เดี๋ยวขอโอกาสแนะนำพระมหาเถระที่นั่ง นะอยู่หัวแถวมาตามลำดับนะครับ ท่านแรกคือท่านพระอาจารย์วัดป่าธรรมสุขนะเป็น อาจารย์ของประธานเครือข่ายรักษาพระธรรมวินัยนะท่านชื่อว่าพระอาจารย์ ปรีชานะท่านพระอาจารย์ปรีชา นะครับ <coughs> อยู่แถวนายายอามนะวัดป่าธรรมสุข ท่านอาจารย์ท่านที่สองชื่อว่าพระอาจารย์สมร ปีนี้ท่านเดินทางจำพรรษาไปทั่วประเทศเลยนะครับปีนี้จำพรรษาที่ไหนครับ อยู่ที่จังหวัดตากอาจารย์ที่สามก็ท่านพระอาจารย์มหาไพรัตน์ นะเคย มาอยู่เรียนศึกษาประพฤติปฏิบัติธรรมที่นี่ ท่านอาจารย์รูปที่สี่ท่านชื่อว่าท่านพระอาจารย์โกวิทนะเป็นเจ้าวาด นะ ที่รู้จักกันมานานประมาณ26ปีและ25ปี ท่านอยู่ นะวัดคลองน้ำเย็นนะแก่งหางแมว นะส่วนท่านอาจารย์รูปที่5นะที่แสดงธรรมจบไปตะกี้ท่านชื่อว่าท่านพระอาจารย์สมบูรณ์ นะเป็นคนอยู่อำเภอนี้เลยปัจจุบันท่านเป็นเจ้าวาด นะวัดเขาสนามชัยนะช่วย นำภาระนะภิกษุสามเณรในเรื่องการเรียนการศึกษาพระธรรมวินัยท่านสอนด้วยตัวเองเลยนะครับ <coughs> ส่วน นะ อาตมาเองนั้นชื่อว่าอาจารย์มหาพยอม นะธรรมรักขิโตอยู่ตรงนี้มา7 ปีแล้ว นะ แต่ถ้ารวมๆช่วงที่มาสร้างพระเจดีย์ด้วยน่าจะเป็นปี56น่าจะถึงปีที่11นะ ปี56นะ <coughs> ก็มาอยู่ นะทำหน้าที่ นะในส่วนของปริยัตินะและปฏิบัติอยู่ตรงเนี้ยนะเป็นส่วนหนึ่งของพระพุทธศาสนา นะช่วย นะกันส่งเสริม ให้กำลังใจพระภิกษุสามเณรรุ่นหลังๆนะแล้วก็เปิดโอกาส ให้กับพระภิกษุ ในสถานที่ต่างๆได้มาเรียนมาศึกษาที่นี่ ส่วนท่านอาจารย์รูปที่7ท่านชื่อว่าอาจารย์มหานพร ท่านมาจากวัดดอนตาดไทย ฉายาท่านก็จะเรียกว่าอาจารย์เจ้าเกาะเพราะว่าท่านอยู่กลางเกาะเลยนะมีน้ำล้อมรอบ มีพระเณรเยอะแล้วท่านก็เป็น นะพระเถระที่น่าเคารพเลื่อมใสนะเคยเรียนศึกษาร่วมกันมาอยู่ที่วัดหาดใหญ่ นะเมื่อปี 43 นะ 2543 ท่านเป็นเพื่อนสาธมิกที่ นะช่วยเหลืออย่างเต็มที่เลย ไม่ว่าจะช่วงงานฉลองเจดีย์ นะท่านก็พาพระเณรมาช่วยเต็มที่ นะช่วงงานนี้ท่านก็มาแต่เร็วเลยนะพาพระเณรมาทำงาน นะถึง 2 ทุ่ม 3 ทุ่มท่านควบคุมเองแล้วทำเองด้วย นะท่านอาจารย์รูป นะต่อไปที่ชื่อว่าท่านพระอาจารย์มหาอัมพร นะองค์นี้นี่นะเคยเรียนอยู่ที่ท่ามะโอ นะแล้วไปเรียนไปศึกษาอยู่ที่ประเทศพม่า นะปัจจุบันนี่เป็นศิษย์เอกของอาจารย์คันธสาราภิวงศ์นะองค์เนี้ย นะ ไม่รู้ท่านจะรับหรือไม่รับนะครับแต่ผมแต่งตั้งให้ไปก่อน นะ แล้วก็ นะปัจจุบันท่านนะสอนปริยัติอยู่ที่วัดพระธาตุหนองสามหมื่นนะท่านมีความ <coughs> นะเชี่ยวชาญในคัมภีร์หลายคัมภีร์นะครับ รูปต่อไปท่านชื่อพระอาจารย์มหากำจัด นะมาจากวัดเขาสนามชัย องค์นี้ ผมยอมนะผมยอมเวลาที่ท่านถือไม้แล้วนี่ ถ้าไม่มีคนไปเปลี่ยนท่านไม่ยอมวางนะครับท่านจะพูดตั้งแต่เช้ายัน นะจันสายยันบ่ายเลยนะครับ นะ ตอนนี้ก็นะองค์ต่อไปก็เป็นนะท่านอาจารย์อมรมาจากวัดเขาสนามชัยเหมือนกัน นะ มีพระเณรมาเยอะ องค์สุดท้ายที่เห็นอยู่นู่น นะ อ๋อก่อนองค์สุดท้ายนั่นชื่อว่าอาจารย์มหาณัฐพงศ์มาจากวัดหาดใหญ่สีตาราม นะ องค์สุดท้ายท่านอาจารย์พระหมอ ท่านเป็นหมออะไรสักอย่างเลยแหละหมอฟันหมออะไรเนี่ยแหละแต่มีความเชี่ยวชาญในด้าน นะหมอเมื่อเข้ามาบวชในพระธรรมวินัยแล้วท่านก็ยิ่งเก่งกว่าหมอเข้าไปอีกนะเพราะว่า มีความรู้เรื่องอภิธรรมท่านสอนอภิธรรมมีความรู้เรื่องบาลีท่านก็สอนบาลี แต่และก็มีอีกหลายๆรูปนะที่ท่านไม่มาปรากฏตัวอยู่แถวๆนี้นะเพราะว่าสถานที่นี้มันเล็ก นะเมื่อท่านพิจารณาอาหารไปท่านก็เดินไปสู่สถานที่ของท่าน ก็ที่ในงานที่จะมาถึง นะ งานที่จะมาถึงก็วันที่18นะถึงวันที่24ที่จริงถามถึงความพร้อมของสถานที่นี้เนี่ย นะก็ ให้ผู้ที่มาเป็นผู้ตัดสินเอาเอง นะเมื่อตอน นะปีที่แล้ว ท่านพระอาจารย์มหาสมบูรณ์ที่นั่งอยู่ข้างๆกันนั่นแหละท่าน นิมนต์ให้กลับไปพูดนะ เป็นพระวิทยากร นะ ในส่วนของพระวินัย ก็เลยบอกท่านว่าปีหน้ามาจัดที่นี่ นะไปล็อบบี้ท่านไว้ก่อน ล็อบบี้ท่านบอกผม นะ คนเดียวไม่ได้นะผมคนเดียวไม่ได้นะต้องอยู่ที่คณะกรรมการนะ คณะกรรมการเพราะว่าด้วยความตั้งใจว่าจะจัดสถานที่นี้เนี่ยให้เป็นที่เรียนที่ศึกษา แล้วก็สมัยก่อน มันมีความลำบากมาก เมื่อปี57เนี่ย นะระยะเวลา8ชั่วโมง8กิโลเนี่ยจากตรงนี้ถึงปากทาง โยมขับรถไปก็สงสารรถไฟ นะไม่รู้ว่ารถร้องไห้คนร้องไห้แต่ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมง นะใช้ ความเร็วเฉลี่ยประมาณ8กิโลเมตรต่อชั่วโมงจนออกไปถึงปากทาง ความลำบากถ้าภิกษุที่มาในสมัยนั้นจดจำภาพก็ นึกถึงสถานที่นี้ก็คงไม่มีใครอยากมานะแต่ว่าเมื่อปี5 61 62เรามีการพัฒนาและสถานที่นี้ทำให้การไปการมานี่มันสะดวกยิ่งขึ้น ก็อยากจะปรับเปลี่ยนทัศนคติของพระภิกษุทั้งหลายว่ามาเรียนที่นี่ก็คงจะไม่ลำบากถึงขนาดนั้นนะ <coughs> ก็ให้ท่านมาเที่ยวดูนะสถานที่ก่อนอย่างน้อยๆก็เป็นสถานที่เลือกของพวกท่านนะ เพราะฉะนั้นในครั้งนี้เนี่ยนะก็เลยเพิ่มเติมนะปรึกษากับเพื่อนสาธมิกที่เคยไปช่วยงานกันหลายๆในหลายๆที่ นะก็ชวนท่านมาร่วมงานสัมมนาวินัยท่านก็ถามอยู่ประโยคนึงว่า จะให้ผมมาฟังภาษาไทยแล้วผมจะฟังออกไหมครับ บอกกับท่านว่า ถ้าใช้ล่ามหลายๆภาษาก็ทำงานยากเอาเป็นแบบนี้เลยไหม ถ้าท่านอาจารย์มีความสะดวกเรื่องภาษาอังกฤษอาจารย์ก็พูดอังกฤษสิ นะ งานมันจะได้ง่ายขึ้นอาจารย์มีความสะดวกเรื่องภาษาบาลีอาจารย์ก็พูดภาษาบาลีสิงานมันจะได้ง่ายขึ้น ครั้งนี้ก็เลยมี นะห้องภาษาอังกฤษและก็ห้องภาษาบาลีขึ้นมาด้วย ไม่ต้องใช้ล่ามเลยทีนี้ องค์ไหนที่ถนัดภาษาไทยไปห้องภาษาไทย องค์ไหนที่ถนัดภาษาบาลีก็ไปห้องบาลีองค์ไหนถนัดภาษาอังกฤษก็ไปห้องอังกฤษแต่เราจะมีการบันทึกไว้ นะถ้าต้องการแปลก็ไปแปลกันภายหลัง นะไปแปล นะแปลเป็น ภาษาของประเทศนั้นๆนะก็รวมหลายประเทศนะ ไทยลาวเขมรเวียดนาม พม่าศรีลังกาอินโดนีเซียมาเลเซียจีนไต้หวันเกาหลี นะแล้วก็มาจากอังกฤษ อีกสองประเทศนี่ไม่แน่ใจว่าฉันจะได้วีซ่าหรือเปล่าคือบังคลาเทศกับ นะออสเตรเลีย นะถ้าจะติดก็ติดอยู่ประมาณนี้แหละ นะมีพระภิกษุสงฆ์ที่ท่านมาช้านะครับมาช้าเดี๋ยวนิมนต์โยมญาติโยมนะช่วยจัดอาหารให้กับท่านอาจารย์ที่ท่านเดินทางมาช้าหน่อยนะ โยมอุไร นะดูแลพระเจ้าประสงค์ที่มาช้าด้วยนะ <coughs> คราวนี้ในการทำครั้งแรกเนี่ยมันก็ยากนิดนึงนะยากนิดนึงก็คือ แต่ว่าไอ้ความยากเนี่ยเราไม่บอกใคร นะ ผมนั้นเก็บไว้เงียบๆนะเมื่อปีที่แล้วนะมีครูบาอาจารย์หลายท่านถามว่า เสนาสนะที่ท่านสร้างไว้เนี่ยจะเสร็จทันหรือเปล่า นะทันที่จะใช้ต้อนรับพระภิกษุสามเณรไหม ผมไม่ได้บอกว่าเสร็จทันหรือไม่ทันถ้าเกิดใครตั้งใจฟังดีๆ ผมพูดแบบนี้ว่าอย่าว่าแต่ปีหน้าเลย แม้นับแต่นี้ไปอีก7 วันผมก็พร้อม แต่ผมพร้อมแล้วคนที่มาจะพร้อมหรือเปล่าผมไม่ทราบนะครับแต่ถามผมผมพร้อมอยู่แล้วนะถ้าเกิดว่าพระภิกษุเราเน้นว่าพระผู้มีพระเจ้านั้น นะประสูติอยู่ในป่า ตรัสรู้ในป่าแสดงธรรมในป่าปรินิพพานในป่าก็คงไม่น่าจะมีปัญหาอะไรในเรื่องที่เราจะมาประชุมกันณที่นี้ แต่ว่าในฐานะของเจ้าภาพก็คงจะต้องทำการปฏิสันถานอย่างเต็มที่นะ ตามมงคลข้อที่2คารโว นะ พุทธคารวตาธรรมคารวตาสังฆคารวตาสิกขาคารวตา นะสมาธิคารวตาอัปปมาทคารวตาปฏิสันถารคารวตา นะความเคารพในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในสิกขาในสมาธิในความไม่ประมาท ในการปฏิสันถาน แต่เมื่อเราทำจนสุดฝีมือแล้วฝีมือมันไม่สุดนะเนื่องจากเหตุปัจจัยหลายๆประการดินฟ้าอากาศ นะ อ้าวญาติโยมที่พร้อมแล้วก็ไปทานอาหารกันได้เลยนะ ก็ แต่ถ้าเกิดเราทำจนเต็มที่แล้วนะมันได้แค่นี้เนื่องจากว่าบุญพระเจ้าพระสงฆ์ที่มาเนี่ย มีน้อย นะท่านทำบุญท่านมาน้อยความสะดวกก็จะน้อย แต่ถ้าท่านทำบุญของท่านไว้มากความสะดวกท่านก็มากภิกษุที่ทำงานศาสนานั้นจะมีเทวดาที่เป็นอารักขเทวดาคอย อุปถัมภ์คอย นะช่วยเหลืออยู่นะเอาตามรัตนสูตรนะพระผู้มีพระเจ้าตรัสไว้แบบนี้ว่า ทิวาจารัตโตจารันติเยพริงตัสมาหิเนรักถาปมตาเทวดาพวกมนุษย์ที่เป็นบรรพชิตและคฤหัสถ์นำพีกรรมมาให้ทั้งกลางวันกลางคืนคือทำบุญกุศลแล้วอุทิศให้ นะขอพวกท่านทั้งหลายเป็นผู้มีจิตใจอ่อนโยนมีเมตตารักษามนุษย์เหล่านั้นด้วยเถิด เรื่องนี้ปรากฏอยู่ในคัมภีร์ธรรมบทว่าเมื่อพระภิกษุนั้น นะที่ทำงานศาสนาแตกกันเป็นสองกลุ่ม นะในเมืองโกสัมพี ภิกษุ แตกเป็นสองกลุ่มเทวดาก็แตกเป็นสองกลุ่มเหมือนกันไปจนถึงพรหมโลกนู่นเลย นะ คราวนี้เราจึงรู้ว่าภิกษุที่ทำงานศาสนานั้นมีเทวดาที่คอยเป็นฝักเป็นฝ่ายเป็นผู้อุปถัมภ์อยู่ในครั้งนี้ก็เหมือนกันถ้าท่านทั้งหลาย นะเป็นผู้มีบุญเทวดาก็จะต้องมานะช่วยอำนวย นะความสะดวกให้แก่ท่านเอง ถ้าเกิดใครมาหลัง ก่อนหน้านี้สักหนึ่งอาทิตย์ จะเห็นว่าที่นี่มันยัง รก ไม่มีความพร้อมใดๆเลยที่จะจัดสถานที่ แต่ว่าด้วยกำลังของ นะพระภิกษุที่มาที่นี่พร้อมกับเทวดา เทวดาเนี่ยถ้าจะขอตำหนิก็ตำหนิอย่างเดียวเทวดาเนี่ยนะ ไม่ยอมยกหินไม่ยอมยกอิฐให้แต่พระยกหินยกอิฐเนี่ยนะแต่ไอ้เรื่องอย่างอื่นความสะดวกก็นะเทวดาอำนวยให้อยู่นะมนุษย์ก็ทำหน้าที่มนุษย์นะนำเอาข้าวปลาอาหารนะเอาปัจจัยสี่เข้ามาช่วยเหลือ นะ พระภิกษุก็ทำหน้าที่ของพระภิกษุช่วยกัน นะเทวดาก็นะช่วย นะสนับสนุนโดยวิธีการใดวิธีการหนึ่ง แต่เรื่องการใช้กำลังต้องเป็นพระภิกษุสามเณรนะเพราะเทวดาไม่ช่วยยก เดี๋ยวโยมนะเชิญทานอาหารกันก่อนโยมนะ สัพเพสัตตาอาหารกิติกา นะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงดำรงอยู่ด้วยอาหาร นะ เพราะฉะนั้นก็เมื่อถึงเวลาอาหารแล้วก็เป็นเหตุแห่งอายุยืนนะพระผู้มีพระเจ้าตรัสไว้ในอนายุสสูตรว่า ถ้าคนต้องการอายุยืนเนี่ยนะทำกิจ5อย่างนี้อายุยืนแน่ นะ หนึ่งก็คือสัปปายะการีโหติ เป็นผู้ที่กระทำสิ่งที่เป็นสัปปายะ อาหารใดสัปปายะก็กินอาหารนั้นที่อยู่อาศัยอย่างใดสัปปายะยาอย่างใดสัปปายะก็เสพนะสิ่งนั้นๆนะก็จะอายุยืนสองสัปปาเยมัตตังชานาติรู้จักประมาณในสิ่งที่เป็นสัปปายะ นะพอดีก็เป็นยามากไปก็เป็นพิษ สามปริณตาโภชีนะเวลาจะกินอาหารกินอาหารที่ย่อยง่ายถ้ามันแข็งก็เคี้ยวเยอะๆหน่อย ทำเป็นข้าวต้มก็กลืนเลยไม่ต้องเคี้ยว สี่ก็กาลจารีประพฤติตามกาลการนี้ควรกินการนี้ควรนอนการนี้ควรจะออกกำลังกายการนี้ควรพักผ่อน ท่านประพฤติตามกาลเนี่ยสุขภาพก็ดีอายุยืน นะข้อห้าก็คือ พรหมจารีโหตินะประพฤติพรหมจรรย์ นะประพฤติพรหมจรรย์ทำจิตให้เป็นกุศลด้วยทานกุศลศีลกุศลภาวนากุศลสวดมนต์ไหว้พระซะบ้าง นะ ถ้าให้จำง่ายๆนะโยมนะ สบายสัปปายะก็แปลว่าสบาย ประมาณ ย่อยง่าย และก็ถูกการ และก็พรหมจรรย์ สบายประมาณย่อยง่ายถูกการพรหมจรรย์ ถ้าประพฤติ5อย่างนี้ก็อายุยืนนะอายุยืนเพราะฉะนั้นถึงตอนนี้ก็เป็นเวลาอาหารนะอย่าให้เลยเกินไปนะผิดไปแล้ว นะจิตใจมันหงุดหงิดนะจิตใจมันหงุดหงิดหรือผิดเวลาเข้าไปแล้วก็กินอาหารก็ไม่ค่อยย่อยนะเขาจะเชิญญาติโยมไปทานอาหาร นะกันก่อนวันนี้ก็ นะ อาตมาก็เพื่อไม่ให้โยมต้องเกรงใจมากก็จะขอยุติเสียงไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอเชิญนะขออนุโมทนา